เราควรจะล้างนะครับ ไม่ใช่ว่า เปลี่ยนแต่ผ้าเบรกแต่ว่าไอ้ชุดเนี่ยไม่ล้าง มันก็จะยากเห็นไหมบางคนนี่กดแทบมือสั่นเลยครับ ตดแทบแตกมันก็ยังไม่ลงเลยครับนี่ ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาทำการเปลี่ยนผ้าเบรกดิสหน้านะครับของเวฟ 110i แบบบ้านๆนะครับแบบเราทำเองเราต้องมีอะไรบ้างนะครับ ผมจะอธิบายไปช้าๆก็คือ อย่างแรกเราก็ต้องไปซื้อผ้าเบรกมาก่อนนะครับ นี่ผมไปซื้อมาแล้ว ผ้าเบรกนะครับเราต้องมีเบอร์8นะครับเบอร์8น้ำแฟบอย่าลืมนะครับไว้ล้างหน่อยครับ แล้วก็กระดาษทรายเบอร์ 1000นะครับ แล้วก็มีเบอร์12นะครับ เบอร์12แหวนก็ได้หรือว่าตัวบล็อกก็ได้ครับตอนแรกเอาเบอร์8ก่อนครับ ตัวที่เบอร์8ขายเอาก่อนอันดับแรก ไม่ต้องคิดมากครับ ให้ถอดเบอร์8นะครับสลักผ้าเบรกครับ ตรงนี้ แล้วก็ถอดออกมาปุ๊บมาขายก่อนปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็ เบอร์12ครับตัวนี้นะครับ เนี่ยยึดเบรกครับเบอร์12ยึดเบรกอย่างนี้ครับ ถอดออกมาเลยนะครับ แล้วใครมีตัวทีก็หรือบล็อกก็ไวหน่อยครับ ทำการถอดออกมา แบบง่ายๆครับ ถอดออกมานะครับปึ๊บนะครับ จะได้ออกมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ผ้าเบรกหมดแล้วนะครับนี่อันนี้จะเลยมาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราจะล้างก่อนนะครับล้างกระบอกครับล้างกระบอกสูบเบรกซะก่อนนะครับ ดังนั้นเราจะต้องทำการ ถอดเอาผ้าเบรกออกก่อนครับนี่พอสลักตัวนี้ปุ๊บ นะครับ ทุกอย่างเราก็เอาไว้ในถังนะในถังนะครับถังน้ำผงซักฟอกที่เราจะมาล้างเลยครับ นี่ครับผ้าเบรกหมดแล้วเดี๋ยวเราถอดออกก่อนครับ นี่แล้วก็ถอดออกนี้ครับ นี่ครับ เอาฝุ่นเอาอะไรออกนะครับเราจะทำล้างตอนนี้ครับเดี๋ยวมันจะได้ไม่ติดครับ แต่ก่อนจะล้างเราก็ต้องเอานี้ออกครับนี่ครับ เอาสลักคาลิปเปอร์เบรกออกก่อนครับ ครับอันนี้ยังไม่แน่นนะครับบางตัวนี้แน่นเลยนะครับ นี่ยังไม่แน่น นี่ครับ ให้ทำการเอาสลักคาลิปเปอร์เบรกออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชม เอาผ้าเบรกมาใส่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็กำเบรกนะครับกำเบรกให้ลูกสูบเบรกมันออกมาครับ อย่างนี้ครับ จนสุดนะครับ จนสุดแล้วก็เราก็เอาอันนี้ออกครับหลังจากนั้นเราก็ล้างนะครับ ครับ แล้วก็เอากระดาษทรายเบอร์ 1000นะครับ ลูบครับลูบเบาๆครับลูบให้เป็นลายรวงนี้นะครับนี่ลูบนี้ นะครับ ลูบอย่างนี้ ลูบอย่างนี้นะครับ ล้างแค่ให้มันสะอาดครับนี่ครับ ไม่ต้องให้มันเป็นรอยเป็นอะไรนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับเอา น้ำแฟตละลาดลงไป นี่ครับ เห็นไหม ครับลองดูว่าเราก็คีบไปปลายนะครับอย่าให้มันเข้าลึกนะครับหมุนเห็นไหมครับคีบไปปลายนะครับนี่ครับหมุนให้มาทางฝั่งนี้แล้วก็ ขัด ล้างนิดนึง แล้วก็กระดาษทรายเบอร์ 1000นะครับ ครับ นี่ครับ แค่นี้ก็สะอาดนะครับเห็นไหม สะอาดแล้ว ก็ นี่ครับทำความสะอาดลงไปนี่ครับ หลังจากนั้นเราก็จะเอาลูกสูบเนี่ยเข้ากลับเข้าที่นะครับโดยการที่เอาผ้าเบรกตัวเก่านี้แล้วครับนี่ ครับมาค้ำแล้วก็งัดลงไปนะครับ นะครับมาค้ำไว้อย่างนี้ นี่ครับ นี่ครับ ไอ้กวางงัดลงไปครับ นี่เห็นไหมครับลง นะครับสุดแล้วครับ นี่ครับนี่ครับถ้าเราล้างประจำมันจะง่ายครับท่านผู้ชม โดยไม่ต้องใช้ตัวนี้นะครับ โดยไม่ต้องใช้ตัวนี้นะครับถ้าเราล้างประจำมันจะง่ายอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนผ้าเบรกทุกครั้ง เราควรจะล้างนะครับไม่ใช่ว่า เปลี่ยนแต่ผ้าเบรกแต่ว่าไอ้ชุดเนี่ยไม่ล้าง มันก็จะยากเห็นไหมบางคนนี่กดแทบมือสั่นเลยครับ ตดแทบแตกมันก็ยังไม่ลงเลยครับ แต่นี้แค่ใช้แบบว่ากดเบาๆก็ลงแล้วนะ พอกดลงแล้วปุ๊บแล้วก็เอาแผ่นสปริงดัดเบรกมาใส่ซะครับ เราล้างนิดนึง เห็นไหมมันจะเป็นคราบดำๆแล้วก็ ล้างเอาขี้คราบฝุ่นคราบอะไรออกนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นเลสนะครับเนี่ย จะไม่เป็นสนิม นี่ นะครับเห็นไหม เราก็เอามาใส่นะครับ ปึ๊บนี่ครับให้ใส่ทางนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับจะมีชะง่อนอย่างนี้นะครับล็อกตรงนี้ปึ๊บ นะครับนี่ครับ หลายคนนั้นใส่ไม่ได้ไม่ถูกครับนี่นะครับ ใส่แบบนี้ นะครับหลังจากนั้นเราก็จะต้องใส่คาลิเปอร์เบรกนะครับขั้นตอนนี้ ครับ ขั้นตอนนี้นะครับนี่ครับ เราก็จะใส่สลักคาลิเปอร์เบรกลงไปนี่ครับตัวนี้นะครับ ให้ถ่ายจระบีก่อนนะครับ เป็นจระบีคาลิเปอร์เบรกนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่มีก็ ถ้าท่านผู้ชมไม่มีจระบีคาลิเปอร์เบรกก็ให้เป็น จระบีใส่ก่อนชั่วคราวก่อนก็ได้ครับนะครับถ้าเป็นจระบีคาลิเปอร์เบรกมันจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับสีแดงๆเอาอย่างเงี้ยแบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ ให้ทาจาระบีคาลิเปอร์เบรกไปลงไปก่อน แบบนี้ นะครับ ให้ทั่วนะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้จาระบีใส่ไปก่อนนะครับ แต่จาระบีดำไม่ได้นะครับไม่ต้องนะครับไม่ดีนะครับใช้จาระบีคาลิเปอร์เบรกลงไปแล้วก็ เสียบไปอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ จะแบบมือดีเลยครับนี่ ปุ๊บหลังจากนั้น เราก็ให้ทำการใส่ผ้าเบรกตัวใหม่ลงไปนะครับ เดี๋ยวผมแกะ นี่ผมไปซื้อมาจากร้านอังนะครับ ร้านอังคำปิงนะครับร้านอังคำปิง จัดมานะครับ จัดมาก็น่าจะถูกอยู่นะผมก็ ไม่ได้แกะดูหรอกผมก็คิดว่าถูกนะครับเจ๊นางเขาจัดมา เดี๋ยว อันนี้เราก็จะต้องใส่ลงไปก่อนนะครับ นี่ครับ นี่จะใส่ตรงนี้ปึ๊บลงไปนี่ นะครับ จากนั้นเราก็ เอาเบอร์8นะครับสลักยึดผ้าเบรกมาใส่ ก็ถือว่า จบครับ นี่ตัวนี้คือสลักยึดผ้าเบรกเบอร์8ที่ถอดออกครั้งแรกครับเอามาเสียบลงไป เสียบลงไปก่อนนะครับอันดับแรก แล้วก็ไขลงไปนิดๆนะครับ ไขแค่นี้แน่นนะครับ ครับหลังจากนั้นเราก็แยกออกครับ แยกให้มันเป็นร่องนะครับ นี่ไงแยกให้มันเป็นร่องแบบนี้นะครับแล้วเราก็สวมลงไปครับ นี่ครับ สวมลงไปง่ายนิดเดียวก็ ตอนนี้ใส่น็อตเบอร์12มาเดิม ครับ พุชสวมลงไปนะครับ ล็อกไว้ แล้วก็ขันลงไปนะครับ ใครมีตัวทีก็ใส่ตัวทีลงไปนี่แบบนี้มันจะได้ไวครับ นี่ครับ ใส่ลงไปปุ๊บ ใส่ตัวทีเสร็จปุ๊บเราก็ล็อก นะครับ ด้วยประแจแหวน ล็อกเบอร์8ลงไป แล้วก็กำเบรกครับ กำเบรก 4-5 ครั้งครับ ก็ถือว่า ใช้ได้ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จนะครับ ท่านผู้ชมอยากจะเจองานแบบ standard งานแบบว่า DIY งานทำเองงานช่างก็ฝากกดติดตามช่องนี้ครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีและมีความสุข ขอให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1สวัสดีครับ